ครับผม ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับผม สวัสดีทางช่องทองศรี YouTube ครับผม ครับ ก็ทางช่องก็จะพาพี่น้องมาดู การเปิดตัวนักกีฬารอบชิงชนะเลิศครับผม รอบชิงชนะเลิศ กีฬาบ้านสิงห์เกมครั้งที่ 25 ครับผม ครับ อันนี้เข้าถึงรอบชิงแล้วครับผม เป็นวันสุดท้ายของรายการครับผม รอบชิงชนะเลิศระหว่าง บ้านหนองขามหมู่ที่ 2 ครับผม พบกับหมู่ 3 บ้านสิงห์ครับผม แชมป์เก่าครับพี่น้อง แชมป์เก่าครับผม พิธีเปิดตัวนักกีฬารอบชิงครับผม ครับ สุดท้ายท้ายนี้ก็ได้มีท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล เป็นประธานปิดงานวันนี้ครับผม ครับ ก็มีท่านผู้หลักผู้ใหญ่อีกท่านหนึ่งครับผม ขออนุญาตเด้อคุณครูเทียมเอ้ย ขออนุญาตครับผม ขออนุญาตเอาภาพเข้า YouTube ทองศรี YouTube ครับผม ท่านก็ได้มาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่มอบรางวัลให้กับนักกีฬาทุกประเภทครับผม เป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาตำบลบ้านสิงห์ ลูกหลานบ้านสิงห์ของเราครับผม ท่านก็มีรางวัลมาเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาบ้านสิงห์ของเราครับ กีฬาบ้านสิงห์เกมครั้งที่ 25 ครับผม ครับ เปิดตัวอย่างสวยงามครับผม ครับ พี่น้อง การแนะนำตัวนักบอล นักฟุตบอลครับผม แนะนำตัวนักฟุตบอลบ้านสิงห์เกม ผมเองก็ไม่ค่อยถนัด ไม่ค่อยนี่เท่าไร ก็มาขอพูดเสริมนิดๆหน่อยๆครับผม ครับ ต้องขออนุญาตคุณครูด้วยครับผม ที่ถ่ายพงถ่ายภาพติดเข้ามาด้วยครับผม ขออนุญาตเด้อครับผม ถ้านี่ตรงไหนผิดพลาดตรงไหนก็ขอโทษขออภัยครับผม ครับ เปิดตัวนักฟุตบอลรอบชิงชนะเลิศครับผม อย่างสวยงามครับพี่น้อง ครับ เป็นวันสุดท้ายของงานกีฬาบ้านสิงห์เกมครั้งที่ 25 ครับผม ได้คู่ชิงก็สมศักดิ์ศรีครับผม สู้กันอย่างเมามัน ปีนี้รู้สึกว่าดีครับ นักกีฬาเล่นอยู่ในเกมกีฬากันทุกทีมทุกคนครับผม พี่น้องลูกหลานบ้านสิงห์ของเราปีนี้รู้สึกว่ายอดเยี่ยม ยอดเยี่ยมครับผม ดีมากๆเลย พี่น้องเอ๋ย ลูกหลานเอ๋ย เล่นกีฬา มีน้ำใจนักกีฬา การกระทบกระทั่งนิดๆหน่อยๆ คืออยู่ในเกมกีฬา ในเกมการกีฬาครับพี่น้อง ก็ไม่รุนแรงครับผม ก็ถือว่ามา ดีครับปีนี้มาดีครับผม มาดีทุกประเภททุกนักกีฬาครับผม เล่นกันอยู่ในเกมกองเชียร์ก็ไม่รุนแรงครับผม <coughs> ภาพบรรยายครับพี่น้อง ภาพบรรยายครับผม ผมเองก็พูดไม่ค่อยเก่งหรอกครับ ยังไม่สันทัดเท่าไรการตัดต่อตัดคลิปตัดอะไรก็ยังไม่เก่งครับผม เป็นช่องบ้านนอกช่องเล็กๆครับผมกำลังศึกษากำลังคิดทำช่อง YouTube ครับผม ด้วยความแรงบันดาลด้วยความได้แรงบันดาลใจจากบอสโจวงสาวน้อยครับพี่น้อง ก็เลยได้มาทำคลิปทำอะไรให้พี่น้องได้ดู <coughs> ตอนนี้ก็จักถึง100คลิปยังบุครับนี่ครับผม ท้ายสุดคอยพี่น้องสุขภาพแข็งแรงเด้อครับเด้อสวัสดีครับ